SMG News
SMG News Channel ในช่วง SMG News พบกับตุ๊กตาพิชมน GYSI ให้การต้อนรับลูกค้าแบตเตอรี่ จี เอส ประเทศเวียดนาม
คณะผู้บริหารและพนักงานบริษัท ยี เอส Yuasa สยามอินดัสทรีจำกัด ให้การต้อนรับมิสเตอร์ซูชิ ยามามูระ General Manager Sales Department จาก ยี เอส Battery ประเทศเวียดนามพร้อมคณะในการเข้าเยี่ยมชมกระบวนการผลิตแบตเตอรี่ของบริษัท ยี เอส Yuasa สยามอินดัสทรีจำกัด ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่น และตอกย้ำมาตรฐานการผลิตแบตเตอรี่ที่เป็นไปตามหลักมาตรฐานสากลของบริษัท ยี เอส Yuasa
สยาม ยี เอส แบตเตอรี่จัดการฝึกอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
เมื่อเร็วๆนี้บริษัทสยาม ยี เอส แบตเตอรี่จำกัด ได้จัดอบรมหลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ให้แก่คณะผู้บริหารและพนักงาน โดยได้รับเกียรติจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเปาโล จังหวัดสมุทรปราการ เป็นวิทยากรในการอบรมครั้งนี้ โดยการฝึกอบรมมีวัตถุประสงค์เพื่อให้พนักงานมีทักษะด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือเกิดอุบัติเหตุใดๆ จากการปฏิบัติหน้าที่ในสถานทำงานได้ถูกต้อง ตลอดจนภายใต้หลักสูตร ยังมีการฝึกอบรม หลักการและวิธีการช่วยฟื้นคืนชีพอย่างถูกต้อง ทั้งนี้เพื่อป้องกันการเกิดอันตรายและภาวะแทรกซ้อน ลดการสูญเสียความเจ็บปวดของพนักงาน
Siam at Siam Design Hotel Pattaya ชวนจัดเต็มกับบุฟเฟ่บาร์บีคิวซีฟู้ดด้วยราคาเริ่มต้นเพียง เก้าร้อยสี่สิบเก้า บาท
Siam at Siam Design Hotel Pattaya ชวนมาจัดเต็มกับมื้อพิเศษ ซีฟู้ดบาร์บีคิวบุฟเฟ่ที่ห้องอาหาร Big Fish ชั้น หก โรงแรม Siam at Siam Design Hotel Pattaya ทานได้ไม่อั้นแบบไม่จำกัดเวลา ทั้งกุ้ง กั้ง หอยนางรม แซลมอน หมึก ปู พร้อมกับอาหารนานาชาติ สลัดซูชิ พิซซ่า พาสต้า และขนมหวานในบรรยากาศสุดพิเศษ พร้อมชมวงดนตรีสดที่จะมอบเพลงเพราะๆให้คุณได้ฟินไปกับอาหารแสนอร่อย ทุกค่ำคืนวันพฤหัสถึงวันเสาร์ รีบด่วนจำนวนจำกัด ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง เก้าร้อยสี่สิบเก้า บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สาม แปด เก้า สาม ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์